ครับปทุมธานีสุภกิจ เสิร์ฟไปนิชกุลเปิดสวยมากปรเมศยกมาให้แล้วกิติพงศ์กรวงเสาเวียงจะเอากลับไปได้ฮะ แย่ครับโดนปลายเท้า ลูกยกหน้าตะข่ายให้เพื่อนนี่ก็ ไม่ธรรมดาครับเนี่ยครับให้กิติพงษ์ใจบุญเล่นลูก พายุขึ้นมาไม่ทันครับ จ้องเอาไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องชมกิติพงษ์ใจบุญเหมือนกัน สุภกิจเสิร์ฟมาครับพอได้อยู่ฮะกิติพงษ์แล้วมารอหน้าเน็ต เกือบไปเหมือนกันครับดูพายุฮะ มาก็ถลกแขนเสื้อจ้องรอที่จะบล็อกอยู่แล้วครับ แต่ว่าต้องชมเลยกิติพงษ์ใจบุญ สุภกิจเสิร์ฟนิชกุลเปิดได้แล้วปรเมศยกมาให้มุมเดิม แต่วันนี้เกี่ยวลงข้างหน้าแต่คราวนี้ เลือกเตะคล่อมบล็อกไปโน่เลยครับเส้นหลังเลย กลับมาเป็นทางชลบุรีเกาะจันทร์แคมป์เสิร์ฟฮะ กิติพงษ์ เตะหนี รู้อยู่แล้วบล็อกเข้ามาจากข้างหลังตัวเองฮะ เตะไล่เส้นไปเลย ปรเมศเปิดตรงนี้พอได้อยู่ สายอยู่แล้วนะครับคราวนี้ นี่ครับ เตะมุมทะแยงพื้นที่เยอะฮะ ธินกรยังพยายามไปเริ่มจะหนีไปไกลครับสุภกิจเสิร์ฟไปนิชกุลเองก็เปิดดีปรเมศยกมาสวยฮะ ลูกไม่โดนตัวเลยครับ แต้มนี้ สุภกิจเสิร์ฟมา กิตติพงศ์เปิดพอได้ปรเมศยกมาให้ลูกนี้ติดบล็อกของพายุมาห่างนะครับเนี่ยดูครับ ซอยเท้าแล้วก้าวยาวๆมาอีกก้าว แต่ว่าจะกะจังหวะขึ้นไปเตะลูกดีฮะ ตามอยู่7คะแนนนิชกุลเปิดสบายปรเมศยกเนียนๆนะโอ้โหแต่หลุดครับ หาจังหวะเข้าไปตัวสอดใต้ลูกผิดเองครับ ก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรพลาดฮะ โอ้โห ตาม5แต้ม สุภกิจเสิร์ฟกิตติพงศ์เปิดได้แล้วปรเมศยกมาให้คราวนี้ เนี่ยครับไม่รีบร้อนฮะคราวนี้ไม่รีบร้อนขึ้นไปเตะลูกฮะ บรรจงเสิร์ฟก่อนครับในชุดแรก สุภกิจเสิร์ฟปรเมศ เปิดไม่ถึงกระดีมากแต่ว่าโอ้โห ให้กับกิตติพงษ์ใจบุญเล่นจนได้ครับลูกนี้เนี่ย คือ จะขึ้นเตะแบบถนัดก็ไม่ได้เท่าไหร่นะลูกเหมือนจะไปได้หรือเปล่าสุภกิจเนี่ยแหละครับ มาจริงฮะ ปรเมศยกมาให้ห่างนิด ห่างตะข่ายไปหน่อยครับ ได้ครับหลุดเยอะฮะ โอ้โหเกือบจะโดนปลายเท้า สุภกิจเสิร์ฟ กิตติพงษ์เปิดพอไหวอยู่ปรเมศยกมาให้ลูกนี้สบายครับ ถอยมาแล้วลูกนี้ ก็รู้อยู่แล้วครับพายุมาแน่ นี่ก็จันแคมป์ เสิร์ฟมากิตติพงษ์เองก็เปิดดี ปรเมศยืนนิ่งๆยกลูกแบบนี้นะสบายดูจังหวะลงนะฮะเกิดอะไรขึ้น สุภกิจเสิร์ฟมาปรเมศเปิดสบายแล้วยกลูกนี้มาให้ไม่เจ็บแล้วแสดงว่าไม่เจ็บเลยฮะไม่มีอาการกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวาฮะ สุภกิจเสิร์ฟมากิติพงษ์เปิดแล้วปรเมศเล่นเอง สุภกิจก็ยังลองไม่ได้เล่นลูกโดยศีรษะนะครับไม่ถนัดนะครับพายุแล้วคราวนี้เป็นปทุมธานีครับแต้มครับแต่ว่ากลายเป็นพลาดเองนะครับ ยกลูกเล่นแล้วมันไม่ได้ไกลตัวมากครับลูกมันต่ำด้วยพายุสั่งน้อย ต้องแก้ไขครับ สุภกิจเสิร์ฟมาทางกิติพงษ์เหมือนเดิมปรเมศ ยกไม้กลางๆเน็ตออก 50-50 เหมือนกันนะ ถ้าจะให้ชัดก็ต้องเรียกว่าบนอยู่พายุคราวนี้เสิร์ฟไม่แรงครับกิติพงษ์เองก็เปิดดีแล้วปรเมศยกให้ลูกนี้คราวนี้ไม่ออกได้ดีฮะ เป๊ะเลยฮะ ลอดช่วงลำตัวของพายุสังน้อยลงได้นะแต้มนี้สุภกิจเสิร์ฟมาโอ้โหแต่นิชกุล เปิดลูกเสิร์ฟเยี่ยมมากๆและปรเมศยกมาให้ลูกนี้เตะแคมป์เนี่ย เสิร์ฟ3 ครั้งไม่มีแต้ม นิชกุลเปิดสวย ปรเมศยืนนิ่งๆได้ยกแบบนี้ตัวเตะ ประณีตเต็มที่นะยกลูกให้กับทางกิติพงษ์ใจบุญเล่นคะแนนเนี่ยครับสำหรับ ปรเมศหน้าตาข่ายก็ทำได้ดีนะครับปรเมศ ลูกนี้หลุดไปหน่อยแต่ว่าก็ยังเอาลูกนี้เอาตัวสอดแต่ลูกแล้วไม่มีใครฮะ ไม่มีใครบล็อก คือเตะแบบปลอดภัยไว้ก่อนเลยครับมีบล็อกมาหรือเปล่าไม่รู้